สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Therunningboy นะครับ หลังจากที่รีวิว Pro 4 ไปเนาะแล้วก็ Pro 4 เพิ่งวางขายนะครับ ก็มีกระแสเกี่ยวกับ Pro 4 เยอะเนาะแล้วก็มีคนเทคถามเข้ามาเยอะเพราะหลังจากที่บอยเห็นคนใช้บอย Pro 4 เห็นบอยใช้Alpha 3 อะไรเงี้ยจริงๆ บอยเป็นคนสายใช้ Nike เป็นคนที่จะใช้ Nike อยู่เป็นประจำอยู่แล้วอย่าง Pro Adidas อย่างเงี้ยก็ใช้แต่ว่าไม่ได้บ่อยนะแต่ว่าอย่างAlpha จะเอาไปแข่งขันอะไรต่างๆเนาะก็จะมีคนเทคถามเข้ามาเยอะว่าAlpha เป็นยังไง แล้วก็ Pro 4 เป็นยังไงเนาะล่าสุดเจอคอมเมนต์จากในคลิป Pro 4 เนาะว่าApex Beat เป็นยังไง จริงๆก็มีหลายๆ คนถามเข้ามาแล้วก็เปรียบเทียบเนาะพอดี น่าจะเป็นปีใหม่ด้วยนะยังไงก็กราบสวัสดีปีใหม่นะครับปี 2525 นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุก ๆ ท่านนะครับ มาเข้าเรื่องกันดีกว่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยถึงรองเท้า 3 คู่นะเอามาเปรียบเทียบกันดูก็มีคนถามเข้ามาดีผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงดี เอาเป็นว่าทำคลิปเลยแล้วกันเพราะว่ามีคนถามถึง Pro 4ถามถึง Alpha มีโทรเข้ามาอย่างเมื่อวานขับรถอยู่ไปกรุงเทพเนาะก็ทำธุระกับที่บ้านเนาะก็มีหลาย ๆ คนโทรเข้ามาหรือเทคเข้ามาถามอะไรเงี้ยเกี่ยวกับรองเท้าเพราะว่าพอดี Pro 4เปิดตัวขายอยู่พอดีมาเดี๋ยววันนี้เรามา คุยถึงรองเท้า 3 คู่ คู่แรกก็คือนี่ครับAdizero Adios Pro 4เนาะคู่ที่ 2 นี่ครับAlpha Fly 3นะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนี่ครับนี่ Apex Beat รุ่น Swift นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ 2 นะ อันนี้เป็นแบรนด์ไทยเนาะเรื่องราคา 2 คนนี้ 2 คู่นี้อาจจะเป็นคู่ที่ราคาสูสีกันเนาะแล้วก็คุณภาพต่างๆ ก็ใกล้เคียงเนาะหมายถึงว่าเรื่องเอาไว้แข่งขันนะแล้วก็หมายถึงโพเดียมในโลกนี้ต่างๆเนาะแต่ก็จะมีรองเท้าที่เป็นแบรนด์ไทยนะ Apex Beat รุ่น Swift นะ อันนี้จะเป็นคู่แรกของบอยเดียวกับ Apex Beat Swift เนาะซึ่งก็ใส่มาหลายร้อยโลมากๆแล้วนะครับ ก็ทนทานมากๆ จะเป็นรองเท้าที่ทนทานมาก แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยถึงองค์ประกอบหลาย ๆ องค์ประกอบนะ ตั้งแต่เอาไปใส่ซ้อมเนาะ แล้วก็เอาไปใส่แข่งขันนะว่ารองเท้าแต่ละคู่จุดเด่นแตกต่างกันยังไง อันนี้ถือว่าเป็นในมุมมองของตัวบอยเองนะ ไม่ได้เอามาเปรียบเทียบเพราะเพื่ออะไรนะ แต่พี่เพื่อนๆไถ่ถามเข้ามาเยอะนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เราเริ่มจากอะไรดีอะเราเริ่มจากสิ่งที่ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า เอา 3 คู่เนี่ยแล้วเราพูดไปเรื่อยๆเลยว่า 3 คู่นี้เป็นยังไงบ้างเนาะเอาเริ่มจาก drop ก่อนนะครับรองเท้าคู่นี้ Adizero Adios Pro 4 จะมี drop 6 นะครับ แล้วก็ 2 คู่นี้ก็คือตัว Apex Beast กับตัว Nike Alpha Fly 3 จะมี drop เท่ากันก็คือ drop 8 นะครับ แล้วก็น้ำหนักเมื่อกี้ผมชั่งมาแล้ว น้ำหนักก็ให้ทายว่าคู่ไหนหนักสุดอ่ะให้เพื่อนๆทายว่า 3 คู่นี้ใครหนักสุด ใน sizing อันนี้คือ 300 ทั้งคู่นะ คู่นี้กับคู่นี้ของผม 300เซนติเมตรทั้งคู่นะ มีคู่นี้ 295 นะครับ ก็ผลที่ออกมาก็คือคู่นี้หนักสุดนะ เนี่ยหนักสุดก็คือ Nike นะ 243 กรัมนะครับ แล้วก็ Adizero Adios Pro นี่คือ 237 กรัมเนาะ แล้วก็จบด้วยที่Apex Beat นะครับก็คือ 225 กรัมนะสามคู่นี้น้ำหนักว่าจริงๆแล้วผมถือว่าใกล้เคียงกันนะ แล้วก็เป็นรองเท้าสายค่อนข้างจะทำการแข่งขันเนาะ อย่างตัว Nike Alpha Fly เองตัว Official เขาเองก็เคลมว่าเป็นรองเท้าแข่งสำหรับแข่งมาราธอนเนาะซึ่งตัวบอยเองบอยก็เห็นด้วยกับแบบนั้นนะครับ แล้วก็ตัว Pro ก็เอาไว้ทำเพื่อ ระยะทำการก็คือ 20 กิโล up เนาะแล้วก็ตัวนี้อาจจะไม่ได้เคลมนะ แต่สำหรับตัวบอยเอง <laughs> บอยรู้สึกว่าบอยชื่นชอบเขาในระยะสั้น เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าว่า 3 ตัวนี้ในความรู้สึกเห็นความคิดเห็นแตกต่างของบอยเป็นยังไงเนาะเริ่มจากอัลฟาก่อนแล้วกันนะอัลฟาชอบที่สุดก็คือใส่แข่งขันบ่อยที่สุดเนาะใส่ซ้อมก็เป็นรองเท้าที่ในความรู้สึกก็ค่อนข้างจะเปราะบางหน่อย ซึ่งโฟมนะก็คือบอบบางในที่นี้ถ้าเราเอาไปใส่แค่ในวิ่งใน track หรือเอาไปแข่งขันต่างๆ อย่างเดียวอ่ะผมรู้สึกว่าไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่หรอกรองเท้าแบบรองเท้าแล้วค่อยเนี่ยไม่ค่อยได้มีอาการ อันนี้ก็หลายร้อยโลแล้วนะครับรองเท้าไม่ค่อยได้มีอาการมากแต่โฟมก็ธรรมชาตินะโฟมก็โดนกับพื้นถนนก็อาจจะสึกกร่อนมากเพราะว่าเป็นโฟมทำสีขาวเนาะแล้วก็อาจจะมีรอยยุบต่างๆนะเนี่ยอาจจะยุบไปบ้างนะครับ ก็มีรอยยุบบ้างก็แอร์ก็ยังอยู่ในสภาพดีที่ไม่แตกนะครับ upper ต่างๆ ก็อยู่ในสภาพที่ก็ค่อนข้างจะอยู่ในสภาพที่ดี อันนี้บอยใช้งานแล้วบอยยังไม่ได้ซักนะพอดีถามมาพอดีบอยก็เลยงั้นทำคลิปตอบเลยละกัน สำหรับอัลฟา3ในความรู้สึกบอยบอยชอบเขา ในการแข่งขันที่ระยะไกล เพราะบอยรู้สึกว่าอัลฟาค่อนข้างจะ support ดี แล้วก็ด้วยรุ่นนี้น้ำหนักไม่ค่อยจะสูงมาก จริงๆก็เหมือนใน 3 คู่นี้เหมือนจะหนักสุดนะเพราะ 243 กรัม แต่ในความรู้สึกบอยก็รู้สึกว่าเขายังเป็นรองเท้าที่ให้การ support ที่มาก แล้วก็น้ำหนักไม่ค่อนข้างจะไม่หนักเนาะก็คือวิ่งเนี่ยไม่รู้สึกว่าเป็นภาระเลย รู้สึกว่าการตอบสนองการเด้งส่งไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่ย้ายมาเป็น Alpha 2อะมาเป็น Alpha 3บอยรู้สึกว่าดีขึ้นนะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะในความรู้สึกบอยบอยรู้สึกว่าเออเอาไปใส่วันที่เราหมดแรงเราก็ยัง jog เบาๆอย่างเงี้ยก็ยัง jog กับ Alpha ได้ก็มีความนุ่มมีความเด้งตอบสนองง่ายรองเท้าก็ไหลลื่นไปเรื่อยๆตามสไตล์ของ Nike เนาะเพราะว่าเขาใช้คือโฟมก็คือ Zoom X เนาะเป็นโฟม Zoom X แล้วก็มีการตอบสนองที่ดีน้ำหนักก็ไม่ค่อยสูงเนาะแล้วก็ระยะที่บอยชอบบอยรู้สึกว่าสั้นไกลเนี่ยบอยว่าใช้ตอบสนองได้หมดเลย จริงๆใน race ไกลบอยจะหยิบเข้าไปด้วยตลอดเลยก็คือในวันไหนที่เป็น 42 มาตั้งแต่พัทยามาราธอนเนาะตั้งแต่ ทุกแกแทบจะทุก race นะบางแสนเอ่ยอะไรที่เป็น race A ที่ต้องการจะทำเวลาแล้วรู้สึกมั่นใจที่สุดบอยก็จะรู้สึกว่ามั่นใจกับอัลฟาที่สุดเนาะแต่รู้สึกว่าก็จะบอบบางสุดโฟมเนี่ยถ้าเอาไปเตะอะไรอย่างสมมติว่าบอยมีอยู่หนึ่งข้างเนาะเนี่ยบอยเอาไปใส่แล้วบอยจะเตะอะไรหน่อยอย่างเงี้ยก็อาจจะฉีกได้เนาะก็คือบอยไปเตะเหล็กนิดนึงเนี่ยแตกฉีกวันที่ทำคลิปตอน Amazing เนาะวันนั้นบอยวิ่งไปแล้วบอยดีไปถ่ายเพราะว่าจะถ่ายคลิปละแล้วเตะเหล็กเข้าไปพอดีตรงเหล็กกั้นเนาะก็เนี่ยก็อาจจะถ้าลงไปในฟุตบาทหรือลงไปลักษณะเท้าบิดไปในปูนแรงๆก็อัลฟาก็อาจจะมีความเสียหายที่โฟมได้ แล้วก็ตรงเนี้ยถ้าเราใส่รองเท้าแล้วเราแบบใช้ขี้เกียจที่จะเอามาดึงเนาะแล้วดึงเอาเท้าส้นเหยียบเนี้ย ก็อาจจะขาดได้อะไรเงี้ยบอยรู้สึกว่าเออค่อนข้างจะมีความบอบบางเนาะแต่การกระชับของรองเท้าเขาจะเหมือนคล้ายๆถุงเท้าเนาะรองเท้าเขาจะมีไม่ได้มีลิ้นรองเท้าเหมือนเพื่อนๆเนาะเป็นลิ้นอย่างเงี้ยเป็นลิ้นอย่างเงี้ย เขาก็จะเป็นเหมือนลักษณะของถุงเท้าเนาะอันนี้บอยรู้สึกว่าก็ถ้าการสวมใส่ก็อาจจะยากนิดนึงเพราะรู้สึกว่าก็อาจจะต้องหาแต่เขามีตัวช่วยที่ดึงนะเราสามารถที่จะดึงตรงนี้กับดึงตรงนี้เพื่อสวมใส่ได้แต่ก็รู้สึกว่าอัลฟาจะสวมใส่ยากกว่าเพื่อนในบรรดา3คู่นี้แล้วก็การระบายอากาศบอยรู้สึกว่าอัลฟา3ระบายอากาศได้ดีนะถือว่าเป็นรองเท้าที่ระบายอากาศได้ดีเพราะว่ารูเนาะความถี่ต่างๆเนาะค่อนข้างจะโปร่งแสงเลยแหละหมายถึงว่าถ้าใส่เข้าไปเนี่ยเราจะเห็นเนื้อของเราเองเลยแล้วก็ ค่อนข้างจะโปร่งเนาะระบายอากาศได้ดีเนาะใส่น้ำเข้าไปหรือถ้าเวลาน้ำแฉะๆอะไรเงี้ยการระบายอากาศดีแล้วก็การเด้งส่งการตอบสนองดีในระยะไกลบอยชอบเรารู้สึกว่าอัลฟาดีแล้วก็สั้นๆอันนี้ก็เรามีแรงเนาะก็ยังกดไปก็ตอบสนองได้ดีอันนี้บอยรู้สึกว่าอัลฟาก็ค่อนข้างจะตอบสนองด้านนี้แหละแต่สิ่งที่ไม่ชอบก็คือรู้สึกว่าจะบอบบางไปนิดนึงอย่างโฟมเนี้ยก็จะสวยแรกๆเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นริ้วๆลอยๆแล้วก็เนี่ยก็แล้วราคาค่อนข้างจะสูงหน่อยตอนบอยซื้อมาก็ 9,400 เนาะตอนนั้นก็อาจจะแย่งซื้อหน่อยแต่ตอนนี้ก็มีราคาให้ซื้อที่บางรุ่นก็ราคาถูกลงมาหน่อยแต่ว่าไซส์ก็อาจจะหาหน่อยสำหรับการซื้อนะอาจจะไซส์หายากหน่อยสำหรับบอยเป็นคน2ทั้งจริงแล้วถ้าตรงไซส์จริงๆเลย295บอยก็หาไซส์ใส่ไม่ได้เนาะก็สรุปให้ฟังก็คืออัลฟารู้สึกว่าเปราะบางนะในความรู้สึกว่าเปราะบางราคาใน3คู่นี้ราคาสูงสุดนะราคาสูงที่สุดแล้วก็ บอบบางก็คือใช้ต้องทนุถนอมหน่อย upper ระบายอากาศดีการสวมใส่ยากหน่อยแต่ก็ค่อนข้างจะกระชับเนาะเพราะว่าเป็นถุงเท้าเนาะตรงเชือกตรงเนี้ยแล้วบอยเป็น high arch เนาะเป็นคนที่อุ้งเท้าสูงแล้วตรงนี้จะโป่งๆหน่อยรู้สึกว่าอัลฟาจะไม่ค่อยทำร้ายเราเท่าไหร่เพราะว่าเราสามารถจะปลดเชือกแล้วมันจะกระชับเราหน่อยบอยจะไม่มีปัญหาเรื่อง high arch อะไรต่างๆเนาะก็ heel collar heel counter แถวๆนี้ก็เนี่ยก็ รัดส้นได้ดีนะใส่แล้วก็ไม่รู้สึกว่าหลุดเลยอันเนี้ย ใส่ดีกระชับเท้าตอบสนองดีระยะไกลชอบแล้วก็ข้อเสียคือบอบบางแล้วก็ราคาสูงหน่อยสำหรับ Alpha 3 นะครับ แล้วก็มา เป็นต่อไปก็คือ Pro 4 แล้วกันเนาะ Pro 4 ในความรู้สึกของบอยนะนี่คือ Pro 4 นะ ก็อันนี้ใช้มาประมาณยังตั้งแต่วันที่รีวิวไปก็ยังไม่ได้เอามาใส่เลยเพราะว่าปีใหม่เนาะไม่ได้วิ่งเนาะไม่ค่อยได้วิ่งเท่าไหร่นะก็ สำหรับ Pro 4 สิ่งที่ชอบถ้าเทียบกับ Pro 3 Pro 3 ก็มีความ firm ความแข็งแล้วก็ไหลลื่นดี Pro 4 ก็ใกล้เคียงกับ Alpha แล้วก็คือมีความนุ่มมีความเด้งถ้าเทียบกันบอยรู้สึกว่าAdios Adizero Pro 4 เนี่ยเด้งกว่าหมายถึงว่าถ้าเรายืนแล้วเราขย่มหรือเราเดินเราจะให้ความรู้สึกว่าเขาจะค่อนข้างจะแบบนุ่มเด้งกว่าอย่างเห็นได้ชัดเนาะแต่ว่าการส่งอันนี้คือการส่งการวิ่งส่งเนี่ยอันนี้เป็นโฟม Lightstrike Pro นะครับเป็นโฟม Lightstrike Pro แล้วก็มี Energy Lock เนาะอันนี้ก็จะเป็นแผ่นคาร์บอนเนาะ ก็ตอบสนองดีแต่ใช้แรงนะวันที่หมดแรงก็รู้สึกว่าไม่ค่อยไหลความไหลลื่นในความที่เป็น Pro 3 ให้มาหายไปก็รู้สึกว่าใส่ต้องส่งแรงโฟมรู้สึกว่ามีความคงทนกว่า Alpha 3 มีความคงทนกว่า Alpha 3 นิดนึงแล้วกันนิดนึงก็ใส่มาก็มีรอยยับบางๆแต่ดูจากลักษณะการยืดหยุ่นแล้วก็สีสันต่างๆก็รู้สึกว่าก็ค่อนข้างจะตอบสนองดีแล้วก็ทนทานหน่อยแล้วก็ตัว upper เขา Upper ก็นิ่มนุ่มเนียนดีแต่ Upper ไม่ระบายอากาศระบายอากาศได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วกันจะใช้คำว่าไม่ระบายอากาศเลยก็คงไม่ใช่ระบายอากาศได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ตัว Light Lock ทำงานได้ดีหมายถึงการสวมใส่เนาะก็บอยเป็นอุ้งเท้าสูงอันนี้บอยก็ไม่เจอปัญหาที่สวมใส่แล้วบีบรัดตรงนี้บอยรู้สึกว่าก็บอยไม่ได้ล็อกแบบไขว้แบบเว้นช่องตรงนี้เนาะแต่ก็รู้สึกว่าใส่ได้ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะการตอบสนองดีนุ่มเด้งแต่เวลาหมดแรงก็อาจจะต้องใช้แรงเพิ่มหน่อยแล้วก็ พื้นรองเท้าก็มีความยึดเกาะที่ดีแล้วก็ไม่ค่อยลื่นไถล อัลฟาจริงๆก็ถ้าวิ่งใน track ลื่นๆก็อัลฟาก็ลื่นนิดนึง ในความรู้สึกนะก็ลื่นนิดนึงแต่ว่าตัว Pro 4รู้สึกว่าจะมั่นใจเพราะว่าหน้าเท้าก็ค่อนข้างจะกว้างเนาะแล้วก็ การลื่นไถลได้ดีความฝึกไอ้ความทนทานหัวบอยรู้สึกว่าทนทานนะพอสมควรแล้วก็เชือกทำงานได้ดีนะให้มายาวพอสมควรนะอัลฟาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเชือกเท่าไหร่เพราะว่าบอยไม่ได้ต้องมาล็อกเป็นมันไม่มี running loop อะไรให้เราล็อกเนาะอันนี้บอยถ้าล็อก running loop ก็น่าจะพอใช้งานนะน่าจะพอใช้งาน แล้วก็ ความคงทนอันนี้เอาต้องขอไปลองใช้นานๆดูก่อนว่าความคงทนเป็นยังไงแต่เนี่ย50 โลให้เพื่อนๆดู ให้เพื่อนๆตัดสินใจดูแล้วก็ ตัว upper ระบายอากาศไม่ดีเนาะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแล้วก็แต่การสวมใส่ล็อกกระชับเท้าดีโฟมตอบสนองดี น่าจะคงทนนะแล้วก็ นั่นแหละก็โดยรวมก็ชอบแต่ อยากได้ไซส์เล็กกว่านี้ก็ sizing บอยรู้สึกว่า ต้องเผื่อไซส์สำหรับบางท่านถ้าหน้าเท้ากว้างเพราะว่าจะเล็กแคบกว่า Pro 4แล้วก็มาอีกคู่หนึ่งนี่ก็เป็น Apex Beat รุ่น Swift เนาะอันนี้ราคา Pro 4ก็ราคา 8,000 บาทในช็อปไทยแต่บอยได้มาประมาณ 7,000 นิดๆในช็อปญี่ปุ่นเนาะ 7,000 นิดๆแล้วก็บอยรู้สึกว่าก็สวยงามความสวยก็3คู่ก็ชอบ2คู่นี้พอๆกันอันนี้ เรามาพูดถึง ตัว Apex Beat รุ่น Swift เนาะ Apex Beat รุ่น Swift นี่น้ำหนัก 225 กรัมในไซส์ 295 ก็คือไซส์บอยเนาะเป็น S Power Foam นะโฟม อันนี้โฟมใช้มา 600-700 โลอันนี้โฟมใช้มา 600-700 โลบางคนใช้ถึงได้ถึง 2,000 โลความคุ้มค่าเอาได้ความคุ้มค่า แล้วเราพูดถึงคู่นี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ตรงนี้ตัวกระชับต่างๆอันนี้ถ้ารุ่นนี้ก็อาจจะไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่รุ่นใหม่กระชับแล้วแล้วก็ปีหน้าน่าจะมีรุ่นใหม่แต่ถ้าเพื่อนๆหาตัวนี้ก็ราคา 3,290 เนาะในงานวิ่งต่างๆเนาะก็ยังมีอยู่เนาะเดี๋ยวอาทิตย์นี้ตัว Pocari Sweat ก็เหมือนจะ Apex Beat ก็จะไปเปิดบูธอยู่นะครับแล้วก็โฟมมีความนุ่มเด้งตอบสนองดีใส่ไปค่อนข้างจะ firm ใน3คู่นี้บอยว่าคู่นี้ firm สุดนะในบรรดาโฟมแล้วก็พื้นอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยพื้น 600-700 โลไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นโฟมแปลกมากใช้มาหลายร้อยเจอน้ำเจอฝนเจออะไรต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็มี carbon plate เนาะค่อนข้างจะแข็งแล้วก็ตอบสนองดีรองเท้าใส่เข้าไปรู้สึกได้เลยว่าให้การตอบสนองที่ดีแล้วก็มีความ มีความนุ่มอันนี้จะพูดไม่ค่อยได้เท่าไหร่มีความเด้งมีความตอบสนองที่ดีแล้วกันตัว upper ระบายอากาศได้ดีนี่ upper อากาศระบายอากาศได้ดีก็ถ้าใส่ถุงเท้าสีแปลกๆก็อาจจะเห็นเลยตัว upper แล้วก็มีความคงทนที่ค่อนข้างจะสูงเนาะอันนี้บอยใส่ไปไม่ค่อยทะนุถนอมเลยเอาไปใส่เอาไปเตะเอาไปอะไรต่างๆก็ทนทานมากเพราะว่าหัวจะค่อนข้างจะมีตัวรับเนาะตรงเนี้ยมันบางนิดเดียวเวลาเตะไปตรงๆเนี่ยมันอาจจะเจออันเนี้ยเขาจะมีการรับขึ้นมาถึงข้างบนสุดเลยอันนี้เขาก็จะรับไม่สุดเนาะก็รับอยู่แค่ตรงนี้เนาะแต่ว่าเราอันเนี้ยพอว่าพอนะตัวโปรสีเนาะอาจจะไม่มีใครเดินไปเตะจนถึงใบตรงนี้ได้เพราะมันเชิดมากเลยนะครับแล้วก็ <coughs> ตัวล็อกเชือกก็อาจจะมีอาการหน่อยสำหรับคู่ Epic Beast เนาะค่อนข้างจะไหลๆหน่อยก็คือตัวแต่แก้ตัวใหม่มาแก้แล้วก็เย็บก็ช่วยได้แต่ว่าก็อาจจะมีอาการบ้างนิดๆหน่อยๆนะสำหรับลิ้นรองเท้าเพราะว่าเขาจะมีความหนานิดนึงแล้วก็ตัวน้ำหนักก็ไม่สูงเนาะตัวเชือกตัวเชือกอาจจะให้คู่นี้อาจจะให้มาสั้นนิดนึงแต่ตัวคู่ใหม่ก็แก้ละยาวขึ้นแต่ล็อก running loop ก็ยังเหลือไม่ค่อยมากสำหรับเชือกนะครับโฟมทนทานมากๆเนาะพูดไปแล้วอาจจะพูดซ้ำไปแล้ว เนี่ยโฟมทนทานมากแล้วก็ upper ทนราคาดีมากเหมาะกับใส่ซ้อมเพราะว่าไม่ต้องรู้สึกว่าเสียดายรองเท้าเนาะเพราะว่าใส่ 1,000-2,000 โลก็ยังใส่ได้อย่างเงี้ย ตัวพื้นข้างในตัว soft ก็สามารถถอดออกมาตัว insole ข้างในก็สามารถถอดออกมาที่จะเอามาซักทำความสะอาดได้นะครับแล้วก็ รองเท้าเป็นแบรนด์ไทยก็อุดหนุนกันเยอะๆก็ดี <laughs> ค่อนข้างจะดีแหละตัวนี้ตอบสนองดีวิ่งดี ระยะทำการบอยเอาไปเคยไปใส่มาราธอนไม่ชอบบอยชอบในระยะสั้นเพราะว่าในบรรดา3คู่ที่มีมาทั้งหมดเนี่ย3คู่ที่ผ่านมาเนี่ยบอยรู้สึกว่าเนี่ยเพื่อนๆลองดูว่าใครเขาหนากว่ากันเนี่ยโปอันนี้อัลฟาอันนี้โป4อันเนี้ย Epic Beast บอยรู้สึกว่า Epic Beast support น้อยสุดใน3คู่นี้ถ้าใส่แล้วเพื่อนที่มีน้ำหนักตัวแล้วรู้สึกว่าต้องการ support ผมว่า Epic อาจจะ support น้อยสุดแต่ว่าการตอบสนองการเด้งอันนี้ไม่ได้น้อยหน้าเพื่อนๆเท่าไหร่เนาะแล้วก็ นั่นแหละสิ่งที่บอยพูดไปบอยก็ไม่กล้าไปฟันธงว่าชอบอันไหนอันไหนดีอันไหนไม่ดีเนาะอันนี้พูดรายละเอียดต่างๆว่าความรู้สึกที่มีต่อเขาเป็นยังไงใส่น้ำแล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะบอยถือว่า upper ค่อนข้างจะระบายอากาศได้ดีแล้วค่อนข้างจะทนทานเนาะแล้วก็มีข้อเสียก็คืออาจจะมีลิ้นที่แบบดิ้นๆหน่อยแต่เขาก็แก้ไขปัญหาแล้วแล้วก็ตัวตรงล็อกข้อเท้าก็ใช้ได้แล้วก็ราคาดี 3,290 ปีหน้ารอลุ้นว่าคู่ใหม่จะสวยขนาดไหน นี่3คู่ คู่นี้ใส่ซ้อมชอบสุด ชอบที่สุดในบรรดาใส่ซ้อมนะใน track ระยะสั้นอันนี้ชอบมากระยะ5โล10โลชอบมากเอาใส่แข่งขันรู้สึกว่าไม่ด้อยกว่าเพื่อนๆเลยใน3คู่นี้เนาะอันนี้ไม่ด้อยกว่าเพื่อนในระยะสั้นแต่ถ้าระยะไกลชอบสุดอาจจะเป็นคู่นี้อาจจะเป็นอัลฟาคู่ชอบที่สุดแล้วก็กลางๆใน5โล10โลก็อันนี้อาจจะยังใช้ไม่ถึงมาราธอนเนาะอาจจะยังตอบไม่ได้แต่เคยไป23โลไกลสุดก็20กว่าแรงหมดแล้ว <laughs> ก็ต้องใช้แรงหน่อยอะไรเงี้ยแต่คู่นี้ก็ยังไหลไปได้เรื่อยๆยังมีความรู้สึกว่าไม่เป็นภาระวิ่งไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ระบายอากาศได้ดีเนาะไม่ค่อยได้เป็นภาระเรื่องความอุ้มน้ำเท่าไหร่แล้วก็แต่ระยะสั้นแข่งขันซ้อม ตั้งแต่ 5K จนถึง 21K จริงๆตั้งแต่ใส่ซ้อม interval จริงๆวัน easy เบาๆไว้ก็ใส่นะรู้สึกว่ารองเท้าค่อนข้างจะตอบสนองดีแล้วก็ support ได้พอสมควรแล้วก็ราคาถูกโฟมค่อนข้างจะทนทานเนี่ยคนเอา Apex Beast ไม่รู้ vlog นี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆไหมสำหรับรองเท้า3คู่ <laughs> ก็รองเท้ามี drop ที่แตกต่างกันมีน้ำหนักที่แตกต่างกันมีความสวยงามที่แตกต่างกันเนาะเนี่ยไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบคู่ไหนมากกว่ากันเนาะความสวยงาม ใน3คู่นี้เมื่อก่อนบอยจะชอบอัลฟามากเพราะว่าอัลฟาใส่ถ่ายรูปสวยมากแต่3คู่นี้บอยอาจจะชอบอัลฟาสุด กับ2คู่นี้บอยว่าพอกันแหละแต่อัลฟาสีขาวเนาะก็สวยดีแต่คู่นี้ถ้าได้สีขาวก็น่าจะสวยแต่ Apex Beast ในความสวย3คู่นี้อาจ Apex Beast อาจจะด้อยสุดแต่ผมว่าถ้าการสวมใส่ Apex Beast ไม่ได้น้อยหน้าใครเลยนะเพราะว่าในระยะสั้นในการลงคอร์ตในการฝึกซ้อมต่างๆผมเวลาใครมาถามผมว่า Apex Beast ดีไหมผมบอกว่าซื้อเถอะมันควรซื้อเพราะว่าใส่ซ้อมก็ได้ใส่แข่งก็ได้ใส่ได้ทุกอย่างจะ easy จะเอาไปเข้า trail ผมว่าก็เข้าได้อะคือแบบมันอาจจะแบบลื่นๆหน่อยนะแต่หมายถึงว่าความคงทนเขาอะมันไม่ทำให้เราเสียหายมันคือเขาจะไปกับเราได้ทุกที่อะไม่ว่าจะ trail เราถ้าเรามีความแข็งแรงของข้อเท้าที่ใส่ได้ผมว่าเขาก็ไปกับเราได้เนี่ยไปได้ทุกที่อันนี้ก็ไปได้ไม่ทุกที่อาจจะต้องไปแบบใน track ในรถที่แบบต้องทะนุถนอมหน่อยถ้ามีหินมีกรวดอะไรต่างๆอาจจะแอร์แตกได้หรืออาจจะโฟมบิ่นได้อันนี้ก็นุ่มเด้งดีตอบสนองดีสวยงามแต่ก็ล็อตแรกก็มี สติ๊กเกอร์หลุดหน่อยราคาอันนี้แพงสุดอันนี้รองลงมาอันนี้ถูกที่สุดนะครับ ก็ลองดูนะครับ อาจจะเป็นการตอบคำถามที่ยาวหน่อย <laughs> ลองดูเผื่อเพื่อนๆจะได้คำตอบกับการซื้อรองเท้า3คู่นี้ก็รองเท้านะบอยว่าซื้อที่เราชอบแล้วก็ ซื้อที่เรารู้สึกสบายใจเนาะก็ถ้ามันแพงไปแล้วเราใส่แล้วเราทุกข์มันก็ มันอย่างเงี้ยบอยรู้สึกว่าสำหรับตัวบอยเองบอยรู้สึกว่ามันแพงไปเลยเพราะว่า 9,000 กว่าวิ่งสัก 400-500 โลแบบเริ่มจะเสื่อมแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ากิโลนึงก็หมดไปหลายเป็น10 บาทนะ <laughs> สำหรับรองเท้านะอย่างเงี้ยคุ้มค่าลองเอาไปหาดูอันนี้ก็ คุณค่าทางใจแต่อย่างพวก2คู่นี้เวลาเอาไปใส่วิ่งก็สวยอะเนาะก็ลองดูนะ <laughs> เผื่อเพื่อนๆหารองเท้าแข่งขันหารองเท้าซ้อมเนาะคลิปนี้ก็อาจจะให้คำตอบได้ในมุมมองของบอยนะว่าบอยชอบเขาในระยะไหนไม่ชอบเขาในระยะไหนนะพูดยาวหน่อยนะลองกอดูนะไปบอกนี้ขอลาไปก่อนนะอาจจะไม่ได้อินเสิร์ตอะไรนะเป็นเทคยาวๆนะสำหรับการพูดถึงรองเท้า3คู่นะครับ Swift Alpha 3 แล้วก็ Pro 4 นะครับไปพวกนี้บอยลาไปก่อนนะครับสำหรับรองเท้า 3 คู่ เดี๋ยววันไหนจะมาทำรีวิวเนาะจริงๆซื้อตัว Nova Blast ไปคู่หนึ่งฝากจูเนียร์ซื้อจูเนียร์แหละเป็นคนป้ายยาผมว่า Nova Blast 5 พี่บอยคนมีก็เลยจูเนียร์ก็เลยผมไม่มีโค้ดลดจูเนียร์ก็เลยกดให้ปะเดี๋ยวได้ Nova Blast เดี๋ยวไปรีวิว Nova Blast ให้ดูนะสำหรับรองเท้าใส่ซ้อมนะแต่เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับกับรองเท้า 3 คู่ Apex Beast Alpha 3 แล้วก็ Pro 4 นะครับลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ